การตั้งเป้าหมายอย่างเช่นเราต้องกำหนดไหมว่าเราจะเกษียณ
อืม
เราจะใช้เงินก้อนที่เราต้องการเนี่ยคือเท่าไหร่เออแล้วระยะเวลาที่เราจะใช้มันเนี่ยคือกี่ปีดีอันนี้เฟิร์นแนะนำคนทางบ้านยังไงมันต้องคิดเป็นสูตรเดียวกันไหมหรือมันยืดหยุ่นต่างกันยังไงบ้าง
อืม อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ จริงๆสูตรเดียวได้เลยง่ายๆนะคะให้ใช้สูตร ดับเบิลยู เอฟ เอช
อือฮึ
What for how long how much นะคะเหมือน work from home
อือฮึ อ่ะฮะ
อ่ะภาษาไทยก็คืออะไรเมื่อไหร่เท่าไหร่แค่นั้นเองคือไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะ
อืมอืมอืม อืม
หนึ่งก็คือเป้าหมายอะไรล่ะบางคนบอกว่าขอมีล้านแรกก่อนสามสิบอ่าบางคนบอกว่าขอเกษียณสบาย ทีเนี้ยอันนี้เป็นเป้าหมายที่เป็นเชิงกว้างๆก่อนว่าอะไร
อืม เกษียณสบาย
อ่านะคะสองก็คือเมื่อไหร่เมื่อไหร่ล่ะที่อยากจะมีล้านแรกก็คือสามสิบถูกไหม
อ่า
อ่าเมื่อไหร่ล่ะที่อยากจะเกษียณสบายบางคนบอกหกสิบบางคนบอกห้าสิบอ่าทีเนี้ยเราก็ต้องคิดว่าแล้วอีกกี่ปีเราจะถึงวันนั้นก็คิดคำนวณตัวเลขนี้มาเช่นสมมติวันนี้สมมติเป็นสี่สิบปี
อืม อืม อืม
เกษียณสบายยี่สิบก็แปลว่าเอ่อเฟิร์นมีเวลายี่สิบปีกว่าจะหกสิบอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นเกษียณอีกยี่สิบปีอย่างนี้นะคะแล้วก็พอสุดท้ายคือเท่าไหร่
อีกยี่สิบปี อ่ะฮะ อ่ะฮะ อืม
อันนี้หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยคิดด้วยซ้ำพี่อ๋อยเคยคิดไหมแอบถามว่า
อาจจะไม่ได้คิดตัวเลขกลมๆเราต้องคิดจากตัวเลขรายเดือนก่อน
อ่า อ่าฮะ
ว่าเราจะใช้ประมาณเท่าไหร่ต่อเดือน่ซึ่งเหมือนเวลาเราพูดเนี่ยบางคนก็อาจจะคิดเหมือนกันนะว่าตีเป็นตัวเลขกลมๆเฮ้ยสามสี่หมื่นน่าจะอยู่ได้ละมั้ง
ใช อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่อาจจริงๆมันอาจจะต้องลง detail มากกว่านั้น
อ่า
คิดว่า
จริงๆก่อนที่เราจะรู้ว่าควรจะมีเท่าไหร่ค่ะ
อืม
สิ่งแรกที่ควรทำก็คือควรให้รู้ก่อนว่าเราใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่กันแน่
อ่าอ่า
อันนี้คือปัญหาของคนส่วนใหญ่คือไม่ค่อยรู้ว่า
ใช่
ตกลงเราใช้เดือนละเท่าไหร่นะ
ค่ะ
บางคนคิดว่าใช้แค่นี้แต่จริงๆไม่ใช่เพราะคุณมีรูดบัตรที่คุณจ่ายล่วงหน้าไปด้วยเงินคนอื่นไปแล้วหรือบางคนคิดว่าเราใช้เท่านี้เปล่าจริงๆไม่ใช่ขนาดนั้นเพราะวันนี้คุณมีบ้านมีรถ
อืม อืม
มีภาระค่าใช้จ่ายครอบครัวแต่วันนั้นคุณอาจจะไม่มีก้อนนี้ก็ได้
อืม อืมอ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือจดมาให้ชัดเจน
อ่า
ความชัดเจนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการตั้งเป้าหมายการเงินเพราะมันจะทำให้เราไม่หลงทิศอะค่ะเหมือนเวลาเราเดินทางถ้าเราตั้งเป้าเออตั้งเป้าเลยว่าถ้าเราบอกแค่ไปเที่ยวอะพี่อ๋อย
อืม อืม ยากะเนาะเออ อืมอืม
ยังไงไปไม่ถึงหรอกเพราะไม่รู้ไปไหนเพราะเที่ยวมีทั้งนครปฐม
อืม อืม เออเออ
สยามพารากอนสมมตินะคะไปเชียงใหม่ไปญี่ปุ่นไปฝรั่งเศสคือมันไปได้หมดเลยเพราะฉะนั้นปักให้ชัดพอปักชัดปุ๊บตั้งเป้าหมาย
เออเออ อืม อืม
ดับเบิลยู เอฟ เอช เนี่ยค่ะวิธีการเหมือนที่พี่อ๋อยบอกเลยคือใช้เดือนละเท่าไหร่คูณสิบสองคูณอายุที่เราคิดว่าจะอยู่
อืม อืม อ่า
เช่นสมมติเราคิดว่าเกษียณหกสิบเราอยู่ถึงแปดสิบ
อืม ยี่สิบปี
อ่ะก็คูณไปอ่ะทีนี้ลองคำนวณกันคร่าวๆก็จะเริ่มเห็นในใจแล้วเจ็ดหลักอัพแน่นอนไม่มีใครต่ำเจ็ดหลักหรอก
อ่า ค่ะ อืม
คือยังไงก็ต้องเป็นเจ็ดหลักจะสามล้านสี่ล้านห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านห้าสิบล้านแล้วแต่คนแต่อย่าลืมอันนี้ต้องโน้ตไปนิดนึงว่าเรามักคิดจากค่าเงินปัจจุบัน
อืม อืม อืม
แต่อย่าลืมว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันทำให้เงินมันด้อยค่าลง
อืม อืม
อย่าลืมใส่เรื่องนี้เข้าไปด้วย
คำนวณยังไงคือสมมุติว่าคำนวณได้ออกมาเป็นก้อนหนึ่งแล้วสมมติสิบล้าน
อืม อืม
ต้องบวกเงินเฟ้อเหรอ
บวกเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยประมาณ
เอาสิบล้านบวกเข้าไป
ใช่
สามเปอร์เซ็นต์
จริงๆเราใช้สูตรคำนวณก็ได้ค่ะอ่าลองดูแบบ
อ่า
inflation calculation อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคิดง่ายๆพูดง่ายๆคือสมมติสักยี่สิบปีผ่านไปเงินมันจะด้อยค่า
อืม
ลงมาประมาณเท่าหนึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะพี่อ๋อยเช่นสมมติเราอยากได้หมื่นเราคิดว่าวันนี้เราจะใช้หมื่นหนึ่ง
อืม อืม
ปีหน้าเราต้องมี ยี่สิบปีข้างหน้า เราต้องมี สองหมื่น เพื่อใช้หมื่นหนึ่งได้ในยี่สิบปีข้างหน้าก็คือต้องคูณสองไปคือเงินมันจะด้อยค่าลงครึ่งหนึ่งทุกๆยี่สิบปีโดยประมาณ
อืม อืม